สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับเนาะมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะหว่านแหน้ำไม้คว้างขุดไม้นะครับหาปลาไปกินแรง บ่รู้ว่ามันสิหมานหรือว่าหมานเนาะ <laughs> ไปไปครับบ่ว่าหลายยายห้างไปลุยนำกันเลยครับแต่มาลุ้นนำกันว่ามันสิหมานหรือว่าหมานเนาะไปครับ บอนคล้ายๆปลาดุกเลยพี่น้องเดี๋ยวกล้องไปเบิ่งใกล้ครับ มาเบิ่งน้ำกันครับมันปลาหยังบอน <laughs> คือบ่นอนเนาะคือมิดต่อยม้อย <laughs> ปลาซูนบ่ตึกบ่ตักเลยครับ เอ๊ะมีต่อยม้อยพี่น้องโอ้บอนตอนนี้ มันก็น่าจะโตใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะ บ่มีเสย หรือมันหลอดตาแหไปแล้ว <laughs> ปลาหยังนี่ ปลาเค็งบ่นี่ โอ้ไหนแม่นปลาเค็งครับ หรือปลาตองไก่นี่แหละ โอ้ นี่แหละมั้งเจ้าของน้ำหาง ปลาสลิดครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ปลาสลิด มันมันมันแต้มแรกนี่ครับปลาสลิดครับนี่แหละมั้งเจ้าของน้ำหางครับนี่ <laughs> วัดน้ำหางยุ่ยนี่โอ้เพิ่งเห็นปลาสลิด เฮ้ยผมมาแล้วเดี๋ยวไปใส่ถุงหมาแล้วงมต่อครับ โอ้ งมจนเมื่อย เป็นปลาสลิดพี่น้อง แมนบ่ขึ้นน้ำหางแบบนี้ <laughs> ขึ้นน้ำหางย่วยเนาะเป็นปลาสลิดเสยเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งดีๆก่อนครับเพื่อมันมีอีก <laughs> เพื่อมันเป็นเจ้าของน้ำหางเนาะ เพิ่งก็เพิ่งรู้กันว่าคลองนี่มีปลาสลิด <laughs> เพิ่งก็เห็นปลาสลิดแต่เทื่อ พอได้ปลาตองไก่กับปลาเข็งเนาะปกติ เดี๋ยวว่ามันมีปลาคอใหญ่ได้ครับคลองนี้ มีปลาคอใหญ่แน่นอนอยู่แล้วเพราะมันออกแหผมหลายรอบเนาะ ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไสบ่บ่อนเลยข้างหลังนี่ เออ แม่นตัวนั้นละมั้งเจ้าของน้ำหางนี่ <laughs> บ่อนงามเดี๋ยวมันปลาดุก เอาเอาพี่น้องอย่าที่แม่นตัวนั้นละเจ้าของน้ำหางแล้วเนาะ <laughs> มันบ่มีแล้วมีต่อยม้อยแล้วไปไปครับพื้นแห ไปจอบมอนไปจอบบอนต่อครับ บาทแรกบานปลาสลิดพี่น้อง ขึ้นน้ำหางย่วยนะวันปลาดุก <laughs> งมไปพอแต่ปลาสลิดตัวเดียวนะครับ ตะเวนก็ทำเร็วเร็วออกมาสี่โมงครึ่งนะครับออกมาสี่โมงครึ่งสี่โมงแรงเนาะ บ้านแหเธอเดียวตอนนี้สี่ค่ำแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจอดต้อยจะเข้ากับพี่น้องครับ โอ้ตั้งกล้องมาทางพี่ไปขึ้นทางพุ่นพี่น้องเดี๋ยวกล้องไว้ไม่ใกล้ครับ เอา มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าปลายังขึ้นเนาะ ขึ้นก็ยังปลาเข็งนะแต่มันขึ้นง่ายครับ นั่นมาตัว พอปลาเข็งเลยอันดับแรก ปลดเบิ่งก่อนปลดได้บ่ โอ้ ปลดบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเอาค่าแหไปก่อนเนาะ มันแทงมือครับพันแหไปนี่แหละเดี๋ยวขึ้นไปปลดข้างบนเอา <laughs> มันหนีไปใส่ดอกคือ งมเบิ่งอีกก่อนเพื่อมันมีอีก โอ้ <laughs> ขอนไม้ว่ามันปลา อ่ามัน โอ้ น่าจะแม่นปลาเค็งกันแหละพี่น้องโอเคครับคือแหเดี๋ยวไปปลดปลานะเดี๋ยวให้เบิ้งครับ ไปไปจอบไม้เนาะเดี๋ยวมันสิคำก่อน นี่ครับพี่น้องตัวปลาเค็งตัวใหญ่เติบอยู่เนาะนี่ตัวใหญ่เติบอยู่ครับสมมันขึ้นใหญ่ละ <laughs> วานปลาหยังโอเคครับปลดแหปลดปลาแล้วก็ไปจอบต่อจะข้าวครับ โอ้พี่น้องตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วเนาะเพิ่งได้ว่านแหสองเทือหนึ่งไปจอยไปยักเทือหนึ่งครับพี่น้อง เพื่อมันได้ปลาตัวใหญ่ตัวเนาะ <laughs> มันจะได้ปลาสลิดกับปลาเข็งย่างละตัวครับพี่น้องครับ บอลอยู่หลังกล้องเลยครับ เพียงปลาดุกนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าสิแมนโนแมนเนาะ เดี๋ยวลองงมเบิ่งกันครับ มีหลายคนก็ถามมา คือว่าห้าวเอามันห้าวว่าไดนะครับเรื่องข้างล่างขี้ตมหลายแล้วก็ขอบฟังมันสั้นนะครับเนาะขอบฟังมันสั้นลงแบบนี้นะครับ คันห้าวว่าได้ปลาแน่นอนครับ ขี้ตมก็เลิกดีขนาดพี่น้อง โอ้ คือบ่เนาะเนาะ คำเหรอได้ครับนี่ตะเวนที่ตกดินไปแล้วเนี่ย เพิ่งว่านแหเถือไอ้สามเองเนาะ โอ้บ่คือหรอกพี่น้อง พี่ต้อยม้อยไปไปครับฮือแหไปสรุปผลงานกลับบ้านงานมันคำเหรอครับ นี่ครับพี่น้องสรุปผลงาน มันปลาเข็งมาตัวหนึ่งกับปลาสลิดตัวหนึ่งครับนี่นอนกอดกันแองแรงอยู่นี่กับพ่อได้ทอดกินกับตำบักหุ่งนะครับเนาะโอเคครับผม ครับพี่น้องมันแหมือนี้ก็บ่ค่อยมันนะครับเนาะปลามันบ่ค่อยบ้อนครับพี่น้องแต่ว่าปลาเนี่ยมันเหลือหลายนะครับเนาะแต่มันบ่ค่อยบ้อนนะครับจะค่อยว่ากันในมือหลังมือนี้มันคำก่อนนะครับเนาะขอบคุณสปูทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะค่อยพอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ